ไม่กลัวไม่เลยเด็ก
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
เก่งจังเลย
เนื้อปะเนี่ย
ตบมือหน่อยค่ะตบมือ
เนื้อร้อง
ตบมือด้วยตบมือด้วย อ้าวมองเลย เอาไม่แม่ตบด้วย
โอ้คนไม่ตบก็มองหน้าเขาด้วย
นี่ไงเขาก็ร้องอีกรอบนึงเดี๋ยวมาอีกรอบนึงเพลงมาอีกรอบนึงตบตบตบโอชี้ด้วย
ชี้ด้วย
ดูแล้วเริ่มใหม่แล้ว
ใครไม่ตบมือเนาะ
จบแล้วเหรอ
โอ้ยมีท่าแล้วนี่
How I wonder what you are. Up above the world so high, like the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
อันนี้กระดำเค็ม ไม่อันเนี้ยกระดำเค็ม ไปเลยดีกว่า ฮะ ลงไปเลยฮะ
เอามาถ่ายรูปไว้ นี่มันไม่เก็บหอย เอาโอ้ว้าวโอ้ว้าว ไปโอ้ว้าวไปเจอที่กันไป
ไม่เอาอ่ะ ต้าใช้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเอง
ฮะ
ไม่เอา
โอ้ว้าวนะดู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 
ละเมอ <laughs> จ้า
รู้เลยเสียเงินแน่นอน
อันไหนอลิสมีหมดทุกแบบเอาไหนคะอลิสมีแล
เอามาเล้งเอาเล้งพอ้แล้ว
วอลิสจะเอาไหนคะลูก ราคาเท่ากันหมดไหมคะ อันนี้เท่าไหร่นะ แล้วอันนี้ล่ะ ดูก่อน มีหมดทุกแบบ
รับก่อน
เอาอันไหนคะลูกอันเล็กๆพอไหม เอารถตักด้วยเหรอ เอารถหรือเอาเรือ เอาโบ๊ทหรือเอาโบ๊ทหรือว่าจะเอาพา เอาไหน ฮะ เอานี้เหรอ มีสองสีนะเอานี้กับนี้ เอานี้เอาอันนี้อ่ะ
อุ้ยไปดูเต่าเร็ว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  ลงทางไหนทางนี้ ป๊าป๊าไปลงทางนู้นก็ได้นะ ไปเร็วเร็วเร็วรีบไปดูเว้ย มันจะปล่อยเต่ากันแล้วลูก เร็ว เฮ้ยอลิสมาถ่ายรูปกับเต่า อลิสอยากทัชไหม
จับเลยครับ
อลิสมาดู
แม่ลูก เอารวมกันก็ได้ครับ
ได้ครับ
แม่เงยหน้าหน่อยครับแม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แม่ครับแม่ครับแม่นั่ง
พอเสร็จแล้วต้อง
เล็กใครขยับแป๊บ
อลิสไปดูใกล้ๆไหมปล่อยอลิสไปดูใกล้ๆสิ พอไปเอานั่นมา
มืดไหมครับ มืดเลยเหรอ
ถือไว้เดี๋ยวมาไปเอาร่มก่อนนะ
นั่งก็ได้ครับ
กลัว
จับเขาลง แม่ลูกช่วยกันจับแล้ว
ต้องหยับขวางด้วย
ไปทางขนาดครับขออนุญาต
ขยับด้านข้างหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าเขาเห็นคนก็อาจจะกลัว ไม่กล้าลง ได้ครับ ไม่
แม่พาเลยครับ แม่พาลงเลยครับพาลงเลยครับพาลงเลย
ตัวหนักมาก
อุ้มเลยอุ้ม
ลงไง
แม่
จับเหรอ
จับได้จับได้จับดึง
จะลงแล้ว
แม่พาลงน้ำเลย
ต้องดัน
อะไรครับแต่เขาจะขาดให้เขาดู
เป็นเต่าที่ไม่เคย
เอาไปลูกเลยเอาไปกลับบ้านลูกกลับบ้าน เอาไป กลับบ้าน
เมื่อกี้บอกกลับบ้านเขาไปเลยดูดิ
ผมอายุแข็งแรง
ไปดีกว่า
กลับบ้านเหรอกลับบ้านลูกกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน ดู จับเร็ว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  บอกกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ดันดันหน่อยลูกช่วยกันดันช่วยกันผลักแล้ว
ไม่ขยับ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อลิสเต่าไหม
อลิส bye bye
bye bye bye
อลิส bye bye
bye bye bye ได้น้ำได้น้ำ
bye bye.
ไม่อยากจับหรอมั้ง
กลับบ้านกลับบ้าน
ไปแล้ว หันหน้ามาเร็ว เต่าลงน้ำแล้วโอ้ยดินดูว่ายน้ำแบบเร็ว ใช่ใช่ใช่
ตัวเล็กไปดูเบบี้แล้ว
ทีละคนนี่
ไปเลยปล่อยเลย
ไปดูสิ โอ้ยเขาปล่อย
อันนี้ไปดูเร็ว
ไปดูแล้วไปดูแล้ว นี่
ไม่วางเลย
ดูเต่าไหมครับดูเต่าไหมครับ แตะแตะแตะลูก มันนะเดี๋ยวมันกัด
โอเคอย่าให้นิ้วมันกัด
นั่นแหละครับคอยดูพร้อมกันคอยดูพร้อมกันลูกคอยดูพร้อมกัน เดี๋ยวให้เขาปรับตัวหน่อยนะ
วางทรายก็ได้ครับ
เดี๋ยวเขาปรับตัวนิดนึง ไป
นิ่งแล้ว
เต่าจะรู้ว่าเต่ากลับอย่างนี้แหละ ตกใจ
เขาต้องรอขึ้นแม่เหล็ก
ไม่ได้เห็นนะปกติ
ให้เขาปรับตัวนิดนึงบางตัวนี่ช้า
ไม่ไป
ไป
ต้องปรับตัว
เพราะว่า น้องไปอยู่ใกล้มันก็เลยไม่ไปไง
บางตัวนี่คลานกลับ
เออ
เดี๋ยวฝากถ่ายรูป
นิ่งนิ่ง
ยังไม่คุ้น
เมา
ทะเล
ดูตัวนั้นดูตัวนั้นดูตัวนั้น
คุณมาพวก
จับลงมา
ไม่เอา
อ้าว
จับลง
นะครับ
ลงมาตรง
เออ
ได้น้ำแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปครับเดี๋ยวเข้าไปไม่เป็นไรเนี่ยกำลังจะไปแล้วแต่เขาทับรถหก ไปเลย ไม่ต้องห่วง
ลุงลูก
ไปแน่นอน
จูนอยู่
จูนอยู่จูน ความจำน้อย
ลูกจะไปหาแม่ เราดูว่าจะไปไหมจะไปไหม กำลังแล้ว
ผมโทรหา
เราสองตัวนั้นตัวไหนจะไปก่อนกัน
กำลังแล้ว
แล้วอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
นู่นนู่น
ไม่ไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ดูนะคะวันนี้เขากำลังปล่อยเต่าทะเลลงสู่ท้องทะเลค่ะตัวเล็กประมาณ 4-5 เดือน
อ่า ถ้าออกไปข้างนอก
ดูว่าเขาจะกล้า
ลองดูว่ามันขึ้นหรือเปล่า
เมื่อกี้เขาปล่อยเต่าตัวใหญ่
อลิส
ไม่ไล่อ่ะไม่ไล่
อลิสอลิสอลิส
คนสวยคนสวยมาตัวนี้เราคนสวย
ไข่เต่าไข่เต่า
มาน้องน้อง
ปล่อยไข่
อลิสอลิสไปปล่อยทางนู้น
ไปปล่อยไปปล่อย
ไล่เลยอ่ะ
เลย
อลิสไปเต่า
อลิสอลิสอลิส มาถ่ายตอนหาดตรงนี้ดิ มาหาถ่ายตอนหาดขาวๆนี่ มาถ่ายตรงหาดขาวๆนี่ ตรงหาดขาวๆอ่ะ หาดขาว จับน้องดีๆ
นี่ยังไงตัว
เห็นได้แค่นี้ เห็นได้แค่นี้เห็นได้แค่นี้ ทิ้งมาทิ้งมา โอ้ยปลาเต็มเลยลิดูปลาสิ ข้างล่างมีปลา
จริงเหรอ
นี่ไงเต็มเลย
ไหนอันนี้คือปลา
ดูปลาสิมองเข้าไปสิปลา
เข้าไปมีปลา
มองลงไปมีปลา
fish
เมื่อกี้เนี้ยว่ายเต็มเลย
อ๋อมี fish ด้วยเหรอ ดูสิ แม่จ๋าทำไมมีกางเกงขาสั้นเอาเสื้อออกดิ จะได้ไม่เปียกไม่ต้องจับไม่เป็นไรใส่ได้ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวผูกเอวก็ได้
เอออ่ะ ลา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  ลาลา อ่ะจับตรงนี้จับโฟม จับโฟมเออแล้วก็คลิกไปคลิกไป ลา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  ลา ถึงแล้วเนี่ยหนูเหยียบถึงแล้วลองเหยียบดูสิ ขาถึงแล้ว ว้าวเค็มไหมแบบ ได้กินน้ำเค็ม เค็มไหมลูก เค็ม ได้กินน้ำเกลือ ระวังกล้องจมนะ
จับไว้จับไว้ดี
หนูต้องคว่ำตัวอย่างนี้เออ อามามิจะพาไปนะ ชอบพร้อมนะไปแล้ว
อะไรนะ อะไรมาเนี่ย เฮ้ย เย็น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  โอ้พระอาทิตย์ อะไรเลย อลิสอลิส เฮ้ยอลิส อลิสเอ้ย2 วิ อ๋อเก่ง
คลิกแล้วก็สแปซสแปซด้วยเร็ว สแปซคลิกคลิกเร็ว
โอ้ ข้างหลังเป็นพระอาทิตย์อลิสอลิส เอาอลิส
นี่ดูว่าแมมจานะ
อลิส
ไม่เห็นอลิสเลย
อุ้ยใครอยู่อ่ะ
ป๊าป๊าดำน้ำมาเลย ว้าวป๊าดำน้ำมาเลย
โอ้ย
ดำน้ำได้ชัวร์ปะเนี่ยเช็คคุณสมบัติมาชัวร์ไหม
โอ้ยเจ็บขา
ทำไมอ่ะ
ที่เตะขา
เตะหินเนาะ
เตะทรายนี่แหละ
หน้ากากมามีนะ อย่าโยนนะ ว้าวป๊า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 เป็นจระเข้เอาจับไว้จับไว้จับไว้ ป๊าเป็นจระเข้เหรอ คิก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 โชว์
คิกคิก
ต้องคว่ำคว่ำอย่างนี้ลูกคว่ำอย่างนี้เอออย่างนี้แล้วก็